สวัสดีครับ ผมดอนนี่ครีม มื้อนี้นะครับพี่น้อง ผมก็สิพามาเฮ็ดซอยจุ๊ครับ มื้อนี้ขั้นตอนแรกเราต้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนครับพี่น้อง มา เดี๋ยวผมจะเฮ็ดน้ำจิ้มซอยจุ๊ให้เบิ่งครับพี่น้อง ไป แจ่วเพี้ยขมๆนะพี่น้องเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ขั้นตอนแรกนี่ ไอ้ขี้เพี้ยนะครับพี่น้อง ขี้เพี้ย เบิ่งขี้เพี้ย นี่ขี้เพี้ย นี่คือผมได้ต้มไว้แล้วนะครับพี่น้อง ผมได้ต้มไว้แล้ว วิธีปรุงเราก็ใส่พริกไป ใส่เข้าไป เบิ่ง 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 เบิ่งหม้อ เบิ่งหม้อ เบิ่งหม้อพี่น้อง เบิ่ง ใส่พริก เบิ่ง เบิ่งปรุง ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วหลายๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันแข็ง ชูรสว่าซั่นไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราใส่เข้าไปอำลำจักหน่อย กวาดนะ <laughs> น้ำปลา โอ้ น้ำปลาใส่เข้าไป คน นี่ อันนี้ผมก็ต้มไว้แล้วนะครับพี่น้อง แจ่วเพี้ยสูตรเด็ดครับ โอ้ย แดงจึ้งๆ เป็นแต่แซ่บท้องครับ มือกล้องผมกับพลทหารคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ เอาซิมมึงด้วย เดี๋ยวซิมมึงก่อน ครับ ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก ใส่น้ำปลาเข้าไปจักหน่อย โอ้ ครับ ซอยจุ๊ว่าซั่นละไป โอ้ ได้แล้วพี่น้อง สุดท้ายเราก็สิใส่หอม นี่หอมพี่น้อง ใส่หอมลงไป แซ่บเลย อ่ะ ใส่ถ้วยเบิ่ง พี่น้องเบิ่งก่อนนะ โอ้ย แจ่วขี้เพี้ย เอาพี่น้อง เราก็ได้แจ่วขี้เพี้ยแล้วครับ บัดนี้ไปครับ ไปซอยตับซอยซี้นกัน คำใหญ่ๆพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มขี้เพี้ยครับ ไป เอาครับพี่น้อง บัดนี้ผมก็ได้เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วแล้วครับ มีแขกรับเชิญ โอ้ หลายคนครับ น้องนุ่งเขามาเล่นนำครับ บัดนี้ผมก็มีพี่เนื้อครับ แล้วก็ตับครับ ไปก็บ่ได้งามปานใดเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ไป โอ้ ลงฆ่าสัตว์เกือบบ่ได้ฮอดตับครับ ไอ้คูคะน้าครับ เอา ผมก็สิซอย โอ้ ลืมแนะนำผัก โอ้ ผักเขาก็มีหลายพี่ ผักชี บักแตง สลัด บักเขือครับพี่น้อง เอา วันนี้ผมก็สิซอยตับ ตับหวานๆ คำใหญ่ๆ ให้สาวแพรวกินเบิ่งด้วย เนื้อครับ เนื้อ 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 มื้อนี้ ตอนแรกว่าสิเอาผู้บ่าวมาออกนำ ผู้บ่าวไปนาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้คู่หูเพิ่นมา เอาไว้พี่ เนื้อ มันกรีด เอาไว้พี่ คูคะน้า โอ้ย เป็นแต่กึดกึดกึดดีแท้ ยำขาดบ่ โอ้ย อย่าหัวเราะแม่ล่ะพี่น้องเบิ่งอย่างนี้ว่า คำใหญ่ๆ เด้อว่าซั่น ขอให้เบิ่งก่อนเด้อ เอา ชิมมึงด้วย ลองมึงด้วย เอา ไอ้สิซอยให้เร็วๆ เอาด้วย
ตับก่อนเลย
ตับมึงด้วย ตับหวานๆ ด้วย สาวแพรว มื้อนี้สาวแพรวก็มาเรียกทรัพย์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เปิดทรัพย์เด้อ FC หลายว่าซั่น โอ้ย เดี๋ยวตักคำใหญ่ๆ ซอยให้น้องๆ เขาเบิ่งดู กินพี่น้องเบิ่งด้วย คนอาหาร เจ้าสิไปทหารแล้วบ่ได้ออกนำข่อยได้คลิปหน้า แต่ว่าอันนี้เป็นตาหยาบพี่น้องนี่ ไอ้คูคะน้านี่เป็นตาหยาบขนาดเด้ อันใดกินได้เป็นตาหยาบก็เอาไว้นี่ก่อนเด้อ เอาพี่น้อง โอ้ย ตับคำใหญ่ๆ พี่ ใส่เข้าไปกับน้ำจิ้ม
ระวังทับมือตัวเอง
เดี๋ยวน้ำใจขวดได้ไหม
เจ้าเพียว จวกจวก ยำขาดบ่
ขาด
เป็นยังไงอาหารจวดบ่น้ำจิ้มอ่ะ
สุดยอด
อันเนี้ยมันเยอะเนาะ
ได้ขมจักหน่อยเด้เนาะ เฮาบ่มีดีเนาะ ดีมาใส่
ใหญ่จักหน่อยเนาะ เชียร์พี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ก็อากาศร้อนคือเก่าครับ บรรยากาศรถแล่นไปวุ่นวันวุ่นวัน โอ้ย เสียงเคียงตัดหญ้าม่วนๆ ตัว นั่น นี่เป็นได้หยาบบ่ ยำขาดบ่ หมกแตง โอ้ ทำร้ายฟง
ดูเวลาด้วยนะ
สวยเนี่ยก่อนพี่น้อง นี่
อร่อย
น้ำจิ้มก็ซีดซาดขนาดแล้ว
ตับครับ ตับครับ
หาหมองมันบ่หยาบไปก่อนเด้อ โอ้ยใส่แอลกอฮอล์จักหน่อยแน่เนาะ พี่คักวะ ครับ เอาหมองหยาบอกก่อน ไปก็บ่ได้งามปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ตับ โตจองเด้อเที่ยหน้าว่าซั่นเพิ่นว่าไปแบบซุ่มไปเลยนะ โอ้ยตับ บ่ได้เอาซ้อนมาสดเนาะ
ขาดน้ำลำไยเนาะ น้ำลำไยขวดเด้เนาะ
กินทันผู้บ่าวบ่ล่ะผู้สาว เอาบ่ง่ายบ่ งามๆเนี่ยตอนนี้ เนาะ โอ้บ่เว้าบ่ปากเนาะจักเผ็ดหรือจักบ่แซ่บหรือจักแซ่บเนาะ
แซ่บ
โอ้ น้ำจิ้มจวดดีๆพี่น้องเลยมื้อนี้ กับบรรยากาศร้อนๆโอ้ยเหียสัตว์ มื้อนี้ ปิดเทอมนะครับพี่น้องเอาน้องๆ นี่เอา โอ้ ตับโอ้ตับเป็นตะหวานเนาะได้หน่อยโพดมื้อนี้ตับก็ได้ หาซื้อยากหลายพี่น้อง ช่วงโควิดเขาบ่ค่อยอยากขายฟัง โอ้ยหน่อโปกๆเนาะ แจ่วเพียของผมแดงจึงครึ่งทั้งเนื้อทั้งแจ่ว ไปเดี๋ยว เอาเรามาอีกคำกันน่ะ น่าเผ็ดๆเด้อพี่น้อง สาวแพ้วเพิ่งกินเพิ่งให้ปะเนี่ย กันน้อย
มันร้อนเนาะ
เพิ่งฮ้อน ยำไว้พี่น้องยำไว้
น้ำตาแตก
ยังบินตำมากวนแล้วไปเนาะ โอ้ เผ็ดแท้ล่ะ
เผ็ดเนาะ
เอาบอกพลทหาร
ก็ได้ อิ่มแล้ว แน่นละ
เอาครับพี่น้อง มาเนี่ย พวกผมแบบ พอแล้ว โอ้ เผ็ดหลาย เผ็ดทั้งกินทั้งให้ผู้ใดก็ได้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน แซ่บ ขมอำลำจังหน่อย เอา วันนี้ผมก็สิขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมดอนนี่ครีมคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ